ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ก็ได้นำเรื่องราวความเชื่อดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ยากจนข้นแค้น ล้มลุกคลุกคลาน หาเงินจนท้อ ยิ่งหายิ่งเหนื่อย หามาเท่าไหร่ก็ไม่พอจ่าย ลองจุดธูปขอขมากรรม พร้อมสวดคาถานี้ เก้าวันเก้าคืน เห็นผลมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ท่านผู้ฟังครับ คนเราทุกคนเกิดมา ในช่วงเวลาของชีวิต อาจเจอทั้งทุกข์และสุข ปะปนกันไป บนเส้นทางที่แต่ละคนเลือกเดิน บางครั้งอาจเจอกับปัญหาที่ทำให้เหนื่อยล้า ท้อแท้ หมดหวัง หมดกำลังใจ หมดแรงที่จะก้าวเดินต่อไป ซึ่งจะเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาของชีวิตเท่านั้น อยู่ที่แต่ละคนจะมีวิธีรับมือ กับปัญหาที่เข้ามาพร้อมกันหลายๆเรื่องอย่างไร และเลือกที่จะต่อสู้ แก้ปัญหา หรือหนีปัญหา ซึ่งทุกคนก็มีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันไปครับ หลายคนก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามความเชื่อและพิธีกรรมดีๆ ที่บอกต่อกันมา อีกหนึ่งความเชื่อที่ปฏิบัติและกระทำกันมา ซึ่งครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็ยังแนะนำมา ก็คือการจุดธูปครับ ครับ ความเชื่อเรื่องการจุดธูป ยี่สิบเอ็ด ดอก เชื่อว่าเป็นการขอขมากรรม ขอโชคขอลาภ ขอเงินทองให้สมหวัง หรือเพื่อเป็นการเรียกทรัพย์ หากท่านเคยติดขัด หรือไม่มีความสุข ก็ให้ลองทำดู หลายคนลองทำแล้ว เกิดผลกับตัวเองจริง เพียงเตรียมธูป ยี่สิบเอ็ด ดอก และจุดธูปที่ห้องพักในร่ม ชายระเบียง หรือจะจุดกลางแจ้งก็ได้ครับ ปักธูปลงในกระถาง หรือลงดินก็ได้ แล้วแต่สะดวกครับ ตั้งนะโมสามจบ ตั้งจิตอธิษฐาน ขออัญเชิญครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อ ในทุกชาติ และเทพเทวาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายใน สิบเก้า ชั้นฟ้า สิบหก พรหมา สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ภูมิบาดาล ยี่สิบเอ็ด ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้า ที่เคยผูกพันกันมาในอดีต ให้มารับรู้รับฟังการขอขมา และขอถอนคำสาปแช่ง ที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบัน ขอข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าชื่อ ท่านก็บอกชื่อนามสกุลของตนเอง ขอขมากรรม ในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง และอย่าได้จองเวรข้าพเจ้าอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่งให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำ จากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับสิ้นหมดไป ครับแล้วกล่าวคาถาขอขมาดังนี้ อิมัง มิจฉา อธิฐานัง ปัญจุทรามิ ทุติยัมปิ มิจฉา อธิฐานัง ปัญจุทรามิ ตติยัมปิ มิจฉา อธิฐานัง ปัญจุทรามิ ข้าพเจ้าขอสละคำอธิษฐานที่ไม่ชอบ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอสละคำอธิษฐานที่ไม่ชอบ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอสละคำอธิษฐานที่ไม่ชอบ ด้วยอานุภาพ พระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และด้วยบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพ โปรดเมตตา และประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ช่วยเปิดทางและแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้า จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชค มีลาภ มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บ เป็นมหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรม อยู่ในศีลธรรม เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 ปโตเมตัง ปรัชชีวินัง สุขโตจุติ จิตเมตา นิพพานัง สุขโตจุติ ปโตเมตัง ปรัชชีวินัง สุขโตจุติ จิตเมตา นิพพานัง สุขโตจุติ ปโตเมตัง ปรชีวินัง สุขโตจุติ จิตตเมตา นิพพานัง สุขโตจุติ ท่านผู้ฟังครับ และอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะนำมาฝาก คือคาถาเงินล้าน โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง ที่ร่ำลือในอานุภาพปาฏิหาริย์ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ไม่ว่าจะสวดเก้าจบ สามสิบจบ หรือร้อยแปดจบก็ตาม สวดไปเลย สวดทุกคืน สวดไปเก้าคืนก็เริ่มเห็นผล หากตั้งใจสวดและปฏิบัติตนอย่างถูกต้อง ถูกวิธี ซึ่งหลายๆคนที่นำไปปฏิบัติ ก็ล้วนแล้วแต่พบเจอประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์ทั้งสิ้น เช่นมีโชคลาภไหลมาเทมา อุปสรรคทางการเงินที่ไม่น่าจะผ่านไปได้ ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และหากนำไปสวดภาวนาจนเป็นสมาธิระดับฌานแล้ว ก็จะยิ่งบังเกิดผลเร็ว และเห็นผลมากมายทวีคูณเลยทีเดียว ครับ เคล็ดวิธีการสวดคาถาเงินล้านให้ได้ผลนั้น ว่ากันว่า ผู้สวดควรมีความเพียรและสัจจะ โดยสวดเป็นประจำทุกวัน ตามจำนวนจบที่ตั้งใจไว้ เช่นถ้าตั้งใจจะสวดอย่างน้อยสามจบ ก็ต้องสวดให้ได้อย่างน้อยสามจบทุกๆวัน ซึ่งต้องไม่น้อยไปกว่านั้น แต่หากถ้าสามารถสวดได้มากกว่าสามจบได้ ในวันที่เรามีกำลังพอจะสวดได้ เมื่อเรามีสัจจะ ย่อมส่งผลในเรื่องบารมี สั่งสมเพิ่มพูน ทำให้สำเร็จผลได้เร็วยิ่งขึ้น ยิ่งสวดมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเห็นผลมากเท่านั้นครับ ครูบาอาจารย์ท่านว่า ควรสวดควบคู่ไปกับการทำบุญทำทาน และวิธีที่แนะนำคือการใส่บาตรทุกวันครับ ซึ่งก่อนใส่บาตรนั้น ก็ให้สวดพระคาถาเงินล้านก่อน แล้วจึงนำอาหารนั้นไปตักบาตร หมั่นทำเป็นประจำนะครับ จะช่วยโชคลาภบังเกิดได้ไวขึ้น หากใครไม่สะดวกตักบาตร ก็สามารถนำเงินหยอดใส่กระปุกทุกวันแทนก็ได้ครับ เมื่อได้จำนวนพอสมควรแล้ว หรือมีโอกาสเหมาะ ก็นำไปทำบุญ เพื่อเป็นค่าภัตตาหารพระ โดยท่านว่าเมื่อได้ผลแล้ว ไม่ควรนำไปโอ้อวดกับผู้อื่น จะทำให้โชคลาภหดตัว หรือขาดช่วงไป ควรสวดด้วยใจที่ศรัทธา สงบ สบาย เป็นสมาธิครับ บทสวดจึงจะมีอานุภาพ ไม่ใช่การสวดด้วยจิตใจที่เร่งร้อน อยากจะเห็นผลไวๆ เพราะยิ่งใจฟุ้งซ่าน ก็ยิ่งเห็นผลช้า และควรรักษาศีลห้าไม่ให้ขาด โดยเฉพาะข้อห้ามในการลักขโมย ไม่ควรละเมิดโดยเด็ดขาดครับ เมื่อพร้อมแล้ว ตั้งจิตให้นิ่ง ว่าตามนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมจะมหาเทวา สัพเพยขาปรายันติ พรหมจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธะมะอาอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา รือรือ ท่านผู้ฟังครับ คาถาเงินล้านนี้ มีผู้สนใจนำไปสวดกันอย่างแพร่หลาย สวดง่าย สวดบ่อยๆ สวดจนให้ชิน บางคนบอกว่า สวดเพียงเก้าคืนก็เริ่มเห็นผล จะมีสิ่งดีๆ ทางด้านการงาน เงินทอง เริ่มมีแววจะเข้ามาหา ท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่บุญนาค เขมปัญโย วัดอนงคาราม พระเกจิอาจารย์ นักสวด นักเสก แห่งรัตนโกสินทร์ ท่านได้สอนเคล็ดลับ เกี่ยวกับการใช้เวทมนต์คาถา ให้เกิดผลสำเร็จได้ไว ไว้ว่า การใช้เวทมนต์คาถานั้น ผลสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ก็อยู่ที่ดวงจิตอันสำรวมเป็นสมาธิ ซึ่งสมาธินี่แหละ จัดว่าเป็นบาทฐานแห่งวิปัสสนาญาณ ถึงแม้ว่าปุถุชนเราจะบรรลุได้อย่างสูง ไม่เกินขั้นญาณสมาบัติก็ตาม แต่กระนั้นก็สามารถที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์ได้ ตามภูมิของตน ดังเช่นพระเทวทัต หนแรกที่รูปฌาน ก็ยังสามารถบิดเบือนแปลงกาย กระทำการอวด ให้อชาตศัตรูกุมารหลงไหลเลื่อมใสได้ คาถาใดๆก็ตาม ถ้าหากว่าเราต้องการจะท่องเวทมนต์ให้จำได้ ก็จะต้องทำจิตใจให้บริสุทธิ์ อาบน้ำชำระล้างสิ่งโสโครกให้สะอาดเสียก่อน แล้วจึงนำดอกไม้ธูปเทียนบูชาพระ แล้วก็ระลึกเพื่อเป็นการขอพรบารมี ให้ท่องเวทมนต์ได้ง่ายและจำได้แม่น หลวงปู่ท่านว่า เมื่อจะท่องหรือจะใช้พระคาถาใดๆ ทุกๆพระคาถา จะต้องตั้งนะโมสามจบก่อน เพราะการใช้เวทมนต์คาถานั้น ผลสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ก็อยู่ที่ดวงจิตอันสำรวมเป็นสมาธิ ส่วนการใช้คาถาบริกรรมนั้น ผู้บริกรรม จะรู้ถึงความหมายของคาถาที่บริกรรมหรือไม่ก็ตาม นั่นไม่ใช่สิ่งที่เป็นปัญหาสำคัญ เพราะความมุ่งหมายนั้น ต้องการแต่จะให้สมาธิเท่านั้น ก็ลองสังเกตว่า คำพูดของคนไทยเราแต่ละจังหวัด แต่ละภาค เหมือนกันไหมล่ะ ภาคเหนือ กลาง ใต้ อีสาน ตะวันออกตะวันตก สำเนียงภาษาก็ต่างกัน บางอย่างผิดเพี้ยนต่างกันไปเลย แต่ทำไมล่ะ ทำไมยังมีความศักดิ์สิทธิ์และเห็นผล นี่แหละคือความศักดิ์สิทธิ์ของพระคาถาจริงๆครับ
ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ